เฮ็ดข้าวเปียกพี่น้อง
อ่ะสบายดีก่อนติเฮ้ย
เอ้ยสบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดข้าวเปียกกินข้าวเปียกเส้นเด้อพี่น้อง นี่เด้กำลังสิดอก นี่แป้งน้ำมาอีกมันบ่เห็นค่อยค่ะ ปิ่นมาใส่ข่อยบ่ปิ่นไกลๆก็ได้เพอมีไม้นะ นี่อันข้าวเจ้าแล้วก็ มีธงแป้งสิงคโปร์
อ่ะสิเบ็ดลงลุ่มบัดนี้
อืม กำลังสิเฮ็ดเส้นมันพี่น้องต้มเส้นก่อนเอิ้นคั่นเส้นก่อนยับไปอีกไกลๆหน่อยหนึ่ง
ขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้องมัน
ยับไป
กำลังปรับกล้อง
เฮ็ดเส้นเดาะเส้นมันพี่น้อง มากินนำกันเด้อ กินข้าวบ่แซ่บก็สิเฮ็ดข้าวเปียกกิน เฮ็ดเส้นมันก่อน
โอเคเนาะ
อืมบ่เห็นก็ย่านหน้าข้อยคันได้เห็นของนะ เฮ็ดเส้นข้าวเปียกพี่น้องนี่เด้ นี่ได้แผ่นหนึ่งนะเส้นหนึ่งนะ ยับไกลๆก็ได้เห็นเบิ่งจังได้เห็นเส้นเบิดตายานครับ อืมยับไกลๆก็ได้เอามีไม้นะ เว้าได้บ่บ่จำเป็นไกลดอก เอาใส่ไม้นะ
โอเคเนาะ โอเค
เส้นกินข้าวเปียกต้มข้าวเปียกกินมาตรการ สูตรข้อยเฮ็ดเอาเองเด้อพี่น้องเขาบ่ซื้อ <laughs> เขาบ่มักซื้อเขา เขาเจ้าเฮ็ดแต่มันอยากเหนียวโพดมันอยากแข็งโพดเขาบ่มัก เขามักเส้นพอดีนุ่ม ซื้อในตลาดมันแข็งโพด เส้นแข็งเส้นหยาบโพดเขาบ่มัก เขาเจ้ามัก เส้นแข็งก็ซื้อได้แต่ข้อยบ่มัก ได้สองแผ่นเด้อพี่น้อง สองแผ่นสองเด้อพี่น้อง เฮ็ดมันก็บ่ยากเลยใส่แป้ง แป้งข้าวเจ้ากับแป้งสิงคโปร์แป้งมันน่ะนะพี่น้องคันเว้าแล้วก็ได้ เฮ็ดพอได้กินเฮ็ดเรื่อยๆอยู่ เพราะว่าแป้งก็ต้องมีในเรือนบัดอยากก็เฮ็ดกิน ต้มน้ำร้อนเด้อพี่น้องเด้อร้อนน้ำร้อนๆโพดๆพุ่นเด้อ ลวกมันแป้งนี่เด้อ มีดตัวยาวเฮามีบ่ตุ
นี่
พ้นๆให้แหน่เด้อสิมาตัดเส้น ให้ตู้ครัวพ้นให้ เส้นยาวก็เฮ็ดยาวเส้นสั้นก็เฮ็ดสั้นอยากเฮ็ดยาวเฮ็ดสั้นก็ได้ แล้วแต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดสั้นเฮ็ดยาวส่ำใด เลาะใส่โต๊ะนี่ เอานี่ห้องกันไว้อย่ามันติดบ่ให้มันติดพี่น้อง นี่แผ่นมา ตัวน้อยตัวใหญ่บ่ได้เสมอกันดอกประเทศกินก็ยากมันละ บ่ได้กระดวกแป้งนี่ดวกอันเส้นนี่เพื่อเอาแป้งออกพี่น้องบ่แม่นว่าต้มโดดต้มโดดมันขุ่นโพดบ่แซ่บ ต้องให้มันใสก็ต้องลวกลวกเส้นมันอีกเทื่อหนึ่ง ต้มน้ำโพดอะตุ
ยัง
เออฝนมีดให้แน่ เอามีดใหญ่เฮานะมีดอันเฮานะมันน้อยโพดติบ่
น้อยเลยเจ้ากับแปะ ขีดไปเลย
เออจักแล้วเว้ย
เฮ็ดให้ง่าย
เพราะอย่ามันขีดยากกันนั่นดวงน้อย ก็สิห้องได้หลายสิได้หลายแผ่นได้นะ นี่อย่าไปนะได้บางพี่น้องเฮ็ดแต่แต่เฮาเฮ็ดเอา เอาแป้งมาดูไปแบบเวลาเฮาตัดเฮาจะตัดหลายเส้น หลายแผ่นพี่น้อง
เดี๋ยวจะซอก
แผ่นน้อยแผ่นใหญ่ กินบ่เบิดเนี่ย แป้งนี่ ข้าวเจ้าถุงหนึ่งได้นี่แป้งสิงคโปร์นี่ กระทุงหนึ่ง มันจะพอดีตำต่อตำโดดพี่น้อง พอดีเลย ซื้อมาไว้ไปอันอินเนนาซื้อมาไว้หลายอันนี้เพราะว่านั่นนี่มันมีแต่แป้งแบบใหม่ แป้งข้าวส้ม
โอ้โหรูปมีดนี่
โอ้ตตตตต ระวังหน่อยได้ฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องนะหั่นน่ะ
คนเข้าบ่เข้าไปรูปมีดพ่อแม่พี่น้อง
อ้ายคือเพิ่นคมแต่ละ แต่ย้านแต่ข้อยก็ย้านจะได้มีดนี่
มันนาวเต็มตัวรถ
เรื่องมีดนี่ข้อยย้านข้อยยัง บ่ได้สู้จับ
ให้ปาดบ่สิซอย
บ่แม่นจะซอยเส้นใหญ่ เส้นใหญ่ข้อยบ่มัก น้อยก็บ่มักเอาพอดี เนาะพี่น้องเนาะเอาพอดีพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ลูบแป้งไว้บ่ให้มันติดกันไม่ได้เฮาซอยมันง่ายพี่น้อง
มันจะตัดกระดูกเลยไอ้ตัวนี้แล้วกันสิดังเนาะ
ต้มเบิดเป็นหยัง <laughs> ต้มเบิดกระดูกก็เป็นหยังเป็นเกาะเป็นหยัง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะต้มเบิดขอมันนะกระดูกหมูนะ
กระดูกข้างมันได้ไม่ข้อแข้งมันได้
นำมาจัง
ตัวมันยาวเหรอมันกินยาก
ต้ม ต้มต้มมันยาวเลยมันเปื่อยแล้วก็จะแกะเอาตัว
เปื่อยแล้วนี่เด็ก
อืม
นี่
อืม
ตัดครึ่งแล้ววะอันนั้นแล้วก็
เดี๋ยวเรามากินน้ำกันพี่น้องตาเบิ่งบัดกินเด้อพี่น้องเด้อสิมี อี พี สองเด้อพี่น้อง อันนี้บัตรวิธีพี อี พี เฮ็ดที่หนึ่งเฮ็ดเส้นเอิ้นพี่น้องทั้งหลายมากินน้ำกันบัดกินกันนะเส้นข้าวเปียกวันกันแต่บ้านเฮาก็วันกันเนาะเส้นวันกันวันกวนนี่พี่น้องเห็นบ่อย่าได้หน้าได้บางก็แล้วแต่เฮามันจะได้บางก็เฮ็ดบางอย่าหน้าก็เฮ็ดหน้าตัวนี้ก่อนลูกมัน <laughs> ก่อนลูกมันก่อนใหญ่ก่อนน้อยบ่เสมอพี่น้องเฮ็ดแล้วไวเด้อยากแล้วไวอยากแล้วไวเฮ็ดจังซี่ล่ะแป้งติดอันนั้นติดอันนั้นไม่ดอกก็ต้องเอาแป้งเนียนใส่พี่น้องไปซื้อเขาเจ้าก็ได้อยู่ดอกข้อยบ่มักที่ว่าแป้งมันหยาบโพดแข็งโพดข้อยบ่มักอันนั้นข้อยมักเฮ็ดเอาเองซื้อก็มีขายอยู่ดอกนี่แผ่นน้อยลูกมันมาลูกมันอีกได้บัดนี้สิได้ละมีดได้พ่อเฒ่า
หืม
สิได้ละมีดนี่
เห็นบ่
นี่ไปนี่วะ
นี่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 
ดวงนี้บ่เข้าวะเฮ้ย
นี่
คือบ่พ้นดวงนี้ข่อยนำจัดไปบ่ได้
อาตรงพวกขี้เหงื่อครับอ่าอ่า
ซอยก่อนซอยก่อนซอยก่อนมาเก็บละตีละตู้เด้อสิซอยเส้นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเส้นใหญ่เส้นน้อย
โอ้ย
ซอยเส้นน้อยก่อนแหนบจะได้หลายอันพี่น้องเวลาซอยมันจะเดี๋ยวไว้ตัวน้อย ลูบไปเคียงก่อนมันสิติดเคียง ซอยเส้นเอาเส้นงามๆเนาะพี่น้องเนาะ
เต้าแก่แบบนี้เลยแม่จะไปซอยแบบนั้น
บ่มันสดมันก็เป็นนั่นน่ะ
นี่บ่เข้าบ่เลยมันคืออันนั้น
เอาดวงนั้นนะมันยังน้อยเพราะว่าก็ใช้หนานี่ก็ใช้หลายอัน เอาดวงใหญ่มันมันเปิดใหญ่นะ อันนี้มันมีอันนี้มันเดือด ค่ากับเคียงบ่เท่า เออดวงนั้นแหละพอดี ปรุงมาตัวดวง มันน้อยโพดมันมันมีอันขอบมันพอเท่า
อ้าว
อุ้ย อันเยิงเด้
ระวังเด้เข้าแล้ว
นี่อันนี้มันมันบ่มีอันนี้อีกตัวนั้นมันค่า เห็นบ่ บ่ค่ามันก็เสร็จมันก็งาม อ่ะ
มึงบ่ตัดแผงเดียวเว้ยแก่แจะแจะโลด
เดี๋ยวไว้ มาเฮ็ดเดี๋ยวไว้เนาะพี่น้องเนาะ แนวตัดตอนที่แนวตัดก็มีอยู่มันหักเส้นแหลบโพดอันน่ะ มันเอาปอนใส่แล้วมันแหลบโพดเวลาเขากินแต่มัน
ตัดกระดูกก่อน บ่โคตรใหญ่
แต่มันดังดังนี่นะ มันดังเด้ เวลาเอาซอยนะ เอาลืมบอกจะตัดแต่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดเสร็จเนาะ เดี๋ยวบ่พี่น้อง
มันจักนาทีแล้ว
งามๆมันจะชีวิตอะเดี๋ยวจังหน่อย งามบ่พี่น้อง จะได้เส้นยาว
เบิ่งลองเบิ่งก่อนเด้อ บ่ดังติ ตัดครึ่งหนึ่งพอ อืม
เออบ่ดังบ่
โอ้
โอ้ ตัดกระดูกพี่น้องเติงเติงเติง
โทษเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตัดกระดูกขาหมูสิต้ม เอ้ยเจ้าน้ำโพดว่า ไข่หมอติเฮ้ย นี่พี่น้องเห็นมันงามๆยาว เส้นยาวอันหยาด ซอยตะขาก็ตัวนี้เส้นมันสั้นนะ
อืม อืม
บ่ใส่หลายดอกกระดูกค่ะ
อืม
เพราะว่ามักกินตอนเส้นเป็นอะไรมันก็กินนั่นน่ะ
ที่หมูต่อก็ต้อง บ่ต้องเอาเข้าคืนได้คิ้วเป็นเอาเข้าคืนตุแขง
ใบปิ้งกินแน่ฮอลิเดย์ฮอลิเดย์มาฮอดมื้อนี้มื้ออื่นนะ ลูกเฮาก็สิมา
อืม
เฮาก็ไว้เฮ็ดกับข้าวให้ลูกเรากินนะเพิ่นมากินนำแม่อยู่ เพิ่นซื้อเห็ด เข็มทองมาให้อยู่เพราะว่าอันอยากกินเห็ดเข็มทอง อยากได้เห็ดเข็มทองเดี๋ยวนี้มันบ่มี เมืองน้อยพี่น้องอิหยังก็บ่มี ว่าสิกินแท้ๆอิหยังก็บ่มีเด้อนี่ ชิ้นก็สิซื้อเอาอันชิ้นเขาบด ผ่านแล้ว บ่อยากว่าผ่านบ่เฒ่าเอ้ยเอาชิ้นเขาผ่านแล้วนะ สบายบ่อยากอันผ่านดอก ลูบมีดก่อน มีดมันติดแป้งพี่น้อง ยังย้านในเรื่องมีดนี่ย้าน
เข้าโว้ยจวด
คือบางปาดอีสังข่อยปาดมือเจ้าของ ข่อยปาดอีสังค่ะ
ครับ
ปาดตัวสั่นยกๆเลย ย้านอีหลีร้อนเรื่องมีดนี่บ่ได้ เฮ็ดอันนี้นี่ก็ได้มีถุงมือพี่น้องใส่ ถุงมือกันมีดอันถุงมือยางอันนั้นนะ ถุงมือกันมีดอันแบบ เซฟตี้นั่นนะจับย้านเดี๋ยวนี้จะเป็นหยังกับมีดกับพระอันย้านแท้ๆ
มีเข้าก็เลยยาก ว่าสั้นซะ
เฮ็ดปลาเฮ็ดหยังก็ได้คั่วใส่ถุงมืออันนั้นคั่วปลาพี่น้อง ก็คั่วปลากันนะย้าน เพราะมันเคยเจ็บมาหลายเทื่อย้อนมีดนี่ โอ้งามขนาดพี่น้อง เส้นพอดีเลย เฮ็ดกินสองตู้ ถุงหนึ่งดีๆ พอดีถุงหนึ่ง ຜັກຫອມມັນແຊ່ໃນເຖົ້າ ຢ້ານມັນມີຂີ້ດິນຂີ້ເຫຍື້ອ ຫອມປ້ອມເຮົາມີນະ ຫອມອັນນັ້ນມີ
บ่พริกพริกพอหลายนะ
ກ່ອນ ຊ່ອຍນີ້ກ່ອນ ກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຜູ້ໃດຢາກໄດ້ສູດເອົາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສູດເດ້ ແປ້ງເຂົ້າເຈົ້າຖົງໜຶ່ງ ແປ້ງອັນສິງກະໂປຖົງໜຶ່ງ ແປ້ງມັນນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຄັນຢາກມັນຕິດເສັ້ນໃຫ້ເອົາແປ້ງໂຮຍໃຫ້ມັນຕິດກັນ ແປ້ງໂຮຍເບົາໆ ຄັນຢາກມັນຕິດກັນ
ເຫັນບໍ່
ເອົາເยื่ອງຂອງພີ່ນະ ບໍ່ແມ່ນເຍື່ອງຂ້ອຍນະ
ນີ້ເຫັນບໍ່ย่อย
<laughs> ຈັກຊິຈັບອັນນີ້ຫຍັງ ຕັ້ງໄວ້ກໍເຫັນ ຕັ້ງຄືຂ້ອຍຕັ້ງມັນກໍເຫັນ ເຫັນແຕ່ມືຂ້ອຍກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງ ເສັ້ນເຂົ້າປຽກງາມໆ ໜຽວໆ ນຸ້ມໜຽວ ແຕ່ຄາວຢູ່ເມືອງໄທກໍເຮັດກິນເດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ເຮັດຂາຍເຮັດກິນ ຂາຍກໍຖົ່ວລະບາດສອງບາດ ຈັກຊິມີຫຍັງ ເຮົາກໍຂາຍ ເພາະ
ໂອ້ แซ่บเด้อยู่เมืองไทยซื้อกินกัน
ແຊ ບເຂົາກໍເຮັດຂາຍຢູ່ໜ້າສູນ ໜ້າອາພາດເມັນເຮົາເດ້ ເຮັດເຂົ້າປຸ້ນເຮັດເຂົ້າປຽກຂາຍ
ตอนเช้าไปนั่งกินบาทหนึ่งสองบาท
ບາດໜຶ່ງສອງບາດຂາຍ ບໍ່ໄດ້ຂາຍແພງດອກ ມາຢູ່ເມືອງນອກກໍຍັງມາເຮັດກິນຢູ່ນີ້ ກໍຈະເຮັດກິນ ຊອຍແຜ່ນໃຫຍ່ກໍແຜ່ນດຽວ ຍັງແຜ່ນດຽວ ກໍຈະໄດ້ສູດກໍເອົາເດີ ສູດງ່າຍໆนึงບໍ່ຍາກ ຕອນຄັ້ງແລກກໍເຫັນແມ່ແມ່ລູກສິບສອງເຮັດຢູ່ອາພາດອາຄານເກົ່າເອງເດ້ ລາວເຮັດຂາຍ ເຫັນບໍ່
อืม
ລູກລາວສິບສອງຄົນພຸ້ນນະ ແມ່ນັ້ນບໍ່ມີຜົວ ແມ່ບັກປ່າບໍ່ແມ່ບັກອີຫຍັງຢູ່ໃກ້ໆກັນນັ້ນ
ช่วยน้อยหลายมุน
ແມ່ບັກປ່າບໍ່ ຫຼືວ່າແມ່ບັກອີຫຍັງ ເຮົາກໍລືມຊື່ແລ້ວ ກໍສະໜິດກັນນະ ຄົນໄທວຽງ ລາວເປັນຄົນໄທວຽງ ລູກລາວຜູ້ໃຫຍ່ສິບສອງປີນະ ໄກນະກໍນ້ອຍໆໆໆເຮັດແຕ່ຂາຍລູກລາວໄປຂາຍຖົງລະຫ້າບາດຫ້າບາດ ລາວກໍກິນແນວນັ້ນນະ ລ້ຽງລູກລາວສິບສອງຄົນກໍ ຄົນເຮົາມັນມີການຄ້າຂອງຕົວເອງມັນກໍດີ ລ້ຽງລູກໄດ້ ບໍ່ມີແຕ່ບໍ່ຍອມວ່າມີຜູ້ຊາຍດອກ ບໍ່ມີຜູ້ຊາຍກໍລ້ຽງໄດ້ ຖ້າມີອາຊີບ ຊີບຕິດຕົວ ลูกกกแล้วก็ผู้ชายลูกที่สองกับผู้หญิง
อ้าวใส่เลยครับ
จักนางอีหยัง ลูกดาวผู้ที่สองเป็นผู้หญิง งามเด้อพี่น้อง มือหยิกไปหยิกไปมันเป็นหอยหยิก <laughs> เอ้ย คนเรานี่นะ ก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดกินเองพี่น้อง ไปขายอยู่ชุนก็ยังได้ขายเนาะ คนซื้อบ่อึดเด็กน้อยก็ซื้อผู้ใหญ่ก็ซื้อ ยามมื้อเช้า เอาลวกไปหาสิลวกเองเอาปิดคลิปก่อน ยาวละ อ่ะเฮาเฮ็ดเอง เอาเอาขึ้นไปยังบัดนี้เอาขึ้นไปยังนู่บ่เอาขึ้น มันบ่เห็นอันนี้เอาลงตั้งลง โอเคอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ อย่าลืมแบบกินเด้อ อี พี ที่สองพี่น้องบาย